วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มาทักทายยามมื้อแลงสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
เมื่อเช้าไปทันรถไหมเมื่อเช้าไปทันโรงเรียนไหม
Mm-hmm. But why?
<laughs> เอาก็ถามเฉยๆวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
Something. I need to get a drink.
<laughs> something ว่าซั่นเจสสิก้าว่า something ว่าซั่นพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโอพี่น้องมื้อนี้แม่ย่ามาหับ แม่ย่ามาหับไปตลาดคาบูเซลข่อยอยากมาว่าซั่นพี่น้องลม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 อีหลีอีเหลือลมลมหายลมขาดพี่น้อง ลมหายลมขาดอัน เราก็ยังอยากไปอยู่เขาว่าบ่ต้องไปหรอกลมมันแห้งปานนี้แล้วก็เราว่าเราอยากไปเราว่าเรา แบบว่าเบิดอาทิตย์ละมันมีอาทิตย์ละเทื่อนึงเนาะคาบูเซลนะพี่น้องมันมีอาทิตย์ละมื้อนะเฉพาะวันพุธเราก็เลยอยากไปเนาะเราอยากไปเลาะนะแม่ย่าเนาะ
I can see my head in the mirror.
มันการ อะไร
I can see my head in the mirror.
โอ้ย <laughs> นั่นล่ะเราก็อยากไปเราก็มาชวนกันไปเนาะเราก็มาชวนกันไปก็ไป รถมาขายว่าถึงพอ10คันอยู่เนาะ Today is a car boot sale. I have bought 10 10 10 10 car อยู่เนาะ not much เนาะ
Mm-hmm.
เขาก็บ่ได้หยังดอกพี่น้องเขาก็ได้สอยมาเส้นหนึ่งสอยเงินมั่งนี่แต่ว่ามันบ่มีโฮมมากะก็คิดว่าเนาะ กับหมองนี่ก็เป็นมุกพี่น้องมุกแต่ว่าหันเป็นเงินสวยไหมกะ
Mm-hmm.
นั่นล่ะก็ได้หยังเลยก็ได้ซ้ำนี่ละมั้งแล้วก็ได้แนวแขนผ้า มัน <laughs> มานั่งทำตาแป๋วอยู่ไหนเอามาหรือยัง
Yeah, this one's better.
ไปเลยเลย จะให้เจสสิก้ามาถอนผมงอกให้พี่น้อง ไปเลยเลยจัดการมาเลยเลยแล้วครับ
Okay.
เจสสิก้าว่า ซื้ออะไรกางเกงให้แน่เพิ่นว่าอาดิดาสเพิ่นว่ากางเกงเพิ่นวัยรุ่นเนาะเพิ่นก็อยากได้กางเกงอาดิดาส ใช่ไหมกะ
Yeah, I get free clothes for this.
เนี่ย <laughs> เขาก็เลยว่าป้าอันคัสันก็อยากได้อันกางเกงอาดิดาสเสื้ออาดิดาสรองเท้าอาดิดาสนั่นนะสงสัยวัยรุ่นเขาสิฮิตเนาะ ประเทือนเขาว่าก็สั่นกะมาเฮ็ดวิดีโอกันเขาว่าสิ <laughs> คันอยากได้ก็มาเฮ็ดวิดีโอกันเขาว่าอันเฮ็ดวิดีโอบัดหามีคนมาเบิ่งหลายๆสิได้อันมีคน สิได้มีเงินมาซื้อเขาว่าสิบ่มีเงินซื้อ <laughs> ไป car boot sale มันก็ของดีๆงามๆซั่นมันก็บ่ค่อยมีเนาะพี่น้องเนาะ แบบงามๆวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะส่วนมากก็มีแต่ของผู้เฒ่าจังซี่นะ ใช่ไหม <laughs> ข้อยก็เลยว่าไปเฮ็ดวิดีโอบัดหามีคนมาเบิ่งเขาว่าจังซี่ บัดหามีคนมาเบิ่งไอ้ <laughs> มันสิได้มีเงินมาซื้ออาดิดาสเพิ่นว่าอุ้ยแม่นอีหลีล่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยอัน ก็จะสิเฮ็ดวิดีโอหยังพี่น้อง <laughs> คือบอกเขาก็เลยว่ามาหาผมงอกให้แหน่ค่อยหาไปละเครื่องหนึงอะเด้พี่น้อง หาไปเครื่องหนึงแล้วก็ว่าเออมาเฮ็ดวิดีโอดีกว่า ให้พี่ดูได้ไล่สาลายแต่ผู้ชมหายหัวอีก
Yeah, I showed some other stuff I wanted as well, like the kind of stuff I've been wanting, just in case Mummy sees it anywhere.
เจสสิก้ากะว่าคันแม่เห็นอยู่ข้าวผู้ซื้อก็ซื้อมาให้ในเด้อว่าซั่นว่าเป็น Adidas เนาะพี่น้องเนาะเสื้อมีหมวกอะนะ Adidas แล้วก็กางเกง Adidas มีแถบทั้งข้างแล้วก็ถุงเท้า Adidas โอ้ยจะ why you like Adidas before? I not see you like Adidas before.
I don't, I'm just giving it as an example.
ทีนี้
Yeah.
อยากได้ของก็มาอ่อนแม่เนาะสูไปเป็นซูเปอร์โมเดลไป
No, I'm too fat.
In Thai. ไม่ fat หรอก
Yes, I am.
เจสสิก้าว่าอันจะมีคนมาเอาอยู่บ่เพิ่นว่าเพิ่นอ้วนเพิ่นว่าไม่ fat หรอกลูก
Maybe.
You have to eat, don't eat chocolate too much, sweetie.
Oh, well, you just gave me a load of chocolate there. And I didn't want to come downstairs. You're like, come downstairs now. And I'm like, okay then.
อ่า
I'll come get my chocolate.
นั่นนี่ buy อยู่นะนั่นนี่ buy.
It is really nice chocolate. I love Toblerone.
นี่นั่นนี่ eat one แม่ย่าเพิ่นซื้อมาฝากหลานเป็นช็อกโกแลต
I told Nanny I like them, so that's probably why she bought it. She likes them as well.
โอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้องหมู่บ้านนี่พ่อน้องเจสสิก้าก็ถอดลงมาให้เป็น50เซนมันว่าโอ้ยเธออายุจักปีคือเฒ่าแต่เพิ่นว่า <laughs> Daddy say why I have too many white hair.
Yeah, you have a load today.
Really?
Yeah, there's loads in here.
Jessica?
Yeah.
I buy a conditioner already.
Oh, thank you. That would have been helpful yesterday, but okay.
อืม
Yeah, I think the last time I washed my hair, there was just like the tiniest bit of conditioner left, and I had to squeeze it out <clears throat> and then put some water in to try and get the last of it out.
อืมไม่ได้ซื้อไม่ค่อยได้สระผมเจ๊กะใช้เยอะกว่าเพื่อน You use more <laughs> more than everyone, more water, more shampoo.
Yeah, I stay too long in shower, try and go quicker.
อืมเจสสิก้าว่าอันอาบน้ำโดนนะ You use soap or not, Jessica?
Yeah.
Make sure you use that your friend give you that.
Yeah, I am. Also, it's mine. And everybody else. Also, that's, the
What is
white thing.
Yeah, I not use that.
Yeah, is anybody else using? Because it's mine.
No, Daddy not use it.
Okay,
Matthew not use it.
that's good then.
If I buy, I have to buy leave color from that.
Mm-hmm. That's good. I'm just checking because it's mine.
เอาไปนอนกอดซะสันสู
What happened to the other one?
I throw in the bin it. Oh, do you that one?
Huh?
Do you use another one before?
Yeah.
มันโอนแล้วไม่เอาทิ้งไปแล้ว
Yeah, you need to buy one for everybody.
Anything that you did.
Like, well, does Matthew use it?
No, Matthew only use water. <laughs> He not use soap. I say, why you not use soap? And he not say any.
Do you use one?
<coughs> No, I use soap.
Oh, okay.
But I not use that yet.
<laughs>
I think I have to buy another one.
Okay.
อันนี้มื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะเขาสิอันข่อยล้างหน้าเนาะเนาะยามมื้อแลงเพราะว่าเฮาอันออกไปทางนอกไอ้โดนฝุ่นโดนหยังเนาะเฮาก็ล้างสบู่อยู่สำหรับข่อยเด้นี่พี่น้องบัดเทื่อนี่อันยามมื้อเช้าเขาตื่นขึ้นมาเขาบ่ล้างสบู่เด้พี่น้องล้างน้ำเปล่าเพราะว่ากลางคืนนี่เฮานอนเนาะเฮานอนซื่อๆบัดนี้เฮาก็ล้างออกซื่อๆคือมันบ่ได้สกปรกหยังเพียงแต่มันแบบว่ามีน้ำมันอยู่นำหน้าเฮานะนี่อันนี้ก็ข่อยว่ามันก็ดีเด้พี่น้องบัดนี้ผิวเฮาก็มันก็บ่แห้งนะแบบว่า
Oh, my arm's aching.
ไปเอาเก้าอี้มานั่งไป
No, my arm's aching, not my leg.
<laughs> Say hello ท่านผู้ชมหน่อย โอ้ยพ่อน้องเจสสิก้าหาให้แล้วได้พี่น้องรอบหนึ่งหาให้รอบหนึ่งข่อย <laughs> หาให้รอบหนึ่งข่อยว่ามันบ่ทันเบิดนะไปเอาเก้าอี้มานั่งไปลูกไปมันเจ็บขา
No, in a minute.
ไปเลยโล
In a minute.
เจสสิก้าหามาแล้วเป็นสาวเส้นแล้วพี่น้องอยากได้กางเกงอาดิดาสเพิ่นก็เลยว่า
Mummy, stop talking about them.
<laughs> โอเคโอเค <coughs> ลมแห้งแห้งมื้อนี้แม่พี่น้องเวลาสิปิวเข้าไปเบิด you know Jessica
Yeah.
somebody try to somebody exchange money when people buy something from the store, yeah,
Mm-hmm.
and they give money to the store, but the wind throw their money away. They cannot find it.
Mm-hmm.
หาไม่เจอเลย หาเงินไม่เจอเลย
Yeah. I also showed you the earrings I wanted.
อืมแม่จะจำได้ไหมล่ะ
I don't know. It's just so you have an idea so you don't buy anything I don't like.
ข่อยว่าข่อยซื้ออันตุ้มหูมาให้เจสสิก้ามื้อนี้เพิ่นบ่มักน้องเจสสิก้าบ่มักหลายๆแหละๆมันก็สวยอยู่นะแม่ ว่า
I don't like them.
โอ้ยไม่เห็นเป็นจะเป็นไรเราก็ใส่ไปเลยดูมองไม่เห็นหน้าแม่นะ
I'm trying to do this from here at the front.
แกล้งแม่
<laughs> Daddy, that's a bit loud.
Oh,
เอาออก หมดมองเอาออกหมดเอาหมอออกหมดไม่มีผมเลยค่ะแต่ถ้ามันเยอะมากๆเดี๋ยวแม่จะ
yeah, all right then,
color hair
Matthew's yelling again.
What he want?
Nothing, just yelling, probably lost or something.
<laughs> เออ
Oh, how many was that? Two? Oh no, that was three.
What to say white hair, three white hair.
No, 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 it was just I accidentally pulled out three.
yeah. Mm-hmm. What's that from, that little sticker?
<sighs>
It's from the
Mm, mm,
Earrings,
mm,
earring thing.
the ones I don't like.
mm, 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 mm.
Oh, chocolate.
มาถ่ายรูปหน่อย เร็ว
Oh great, my knees are aching now.
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเลยมาถ่ายรูปเลยเร็ว
Ow.
Where did you get that?
ไป
Oh, Nanny bought it last night. Go buy your own.
แต่ที่จะแย่งกินนะมาถ่ายรูปหน่อยเร็วจะได้เอา ลงโอ้
Go buy your own Toblerone.
ยิ้มยิ้มยิ้ม
Oh, I've just thought of a nice little gimmicky for Toblerone.
Ow, ow, ow.
อะไร
I think that'd be nice. Go buy your own Toblerone.
แย่งขนมกันพี่น้องเอ้ยพอกระลูก
Does, doesn't it? That's the first time I've come up with it.
จะไม่แย่งกัน กระดอกกระเดีย
Good one, that.
อันแม่ยาอันเราอันไปช้อปปิ้งกับแม่ยาเนาะมื้อนี้แม่ยาก็มาส่งก็มานั่งคุยกันแม่ยาอันแล้วก็มานั่งคุยกันแล้วเราว่าโอ้ยฉันบ่ได้เห็นเธอมาจักมื้อละจันทร์อังคาร
Oh, funny.
พุธ3มื้อ <laughs> สิมาหับน้องแมทธิวมื้อเช้านี้มาหาหับน้องแมทธิวตั้งแต่2 โมงครึ่งพุ่นปกติเราจะมา2 โมง 45
Oh my god, look, it's like sticking out.
อะไร จะให้แม่หา white hair ให้ไหม
Huh?
Do you have white hair?
No. I'll have to straighten that again.
<laughs> มาเปลี่ยนกัน หา จะไป straight มาทำไมมันก็เป็นอย่างนี้แหละให้มันยาวมันก็ยาวเท่ากัน
Yeah, but then it goes in like that, it's really annoying.
มามามาเร็วๆเอาข้างนี้ดีกว่าก้ามานั่งข้างนี้เลยลูก swap เลยเอาไว้ตรงนี้แหละ
Okay.
แม่
No, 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 I'll just go around this way. Oh no, maybe not.
ก็ไม่ต้องเอามาเอาไว้ตรงนี้
Yeah, there's a thingy there. Okay, hold on.
ข้างนี้มั่งโอ้ยผุนทั้งเขาขากันอยู่ผุนเจสสิก้า
What?
ไม่จิ้วกับ ขากันอยู่ผุน
Why doesn't Matthew turn that down? It's really loud.
โอ้
Mm.
ตัวนั้นเหรอ
Hmm?
ตัวนั้นบอกเอาเล่านิทานให้ฟังหน่อย Tell me story.
I don't have any.
เจสสิก้า
What?
Daddy close the door.
Yeah, Matthew's too loud. I don't have any stories.
เดี๋ยวเลย Once upon a time.
I don't know.
วันนี้เรียนอะไรมั่งลูก What you learn today?
German, and then we had geography.
พูดให้ฟังหน่อยเยอรมัน สวัสดีค่ะ พูดยังไง
Oh, wait, no, that's right, yeah. No, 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 that's hello.
What German say hello ฮะ
Hello.
Hello hello.
Or Guten Tag.
กวนแทกก้นแทกก้นกระแทก
Or Tag.
แทก
There's a lot of ways.
แทกแทกเจสสิก้า
There's lots of different ways to say it.
แทกเจสสิก้าอย่างนี้เหรอ
Yeah, kind of.
ไหนพูด Tag แม่สิ
Tag.
Tag มามิ
Okay.
เจ
And then we had oh, what did we have?
อะไร
Oh, was it? No, it wasn't No, it wasn't English. Oh yeah, we had
มือไปโดนเลยมา
what? I don't know. I've had that for ages.
นี่เลย aged แปล ว่าโดนแล้ว
Yeah, it's just like red for some reason.
เออมาดูซิมันเป็นอะไรแผลเป็นบ่
Don't know.
Hurt or not?
No. I think it's like a bruise or something.
อืม Aged ไหนพูด aged สิ
Ages.
Ages ages
Ages. I haven't pulled any.
แปลว่าโดนแล้วโดนแล้วโดนโดนหลายโดนแล้ว
What was I saying? Oh yeah, after. What did I just say?
I don't know, you say ages.
<laughs> Ages what? Oh yeah, we had maths.
โอเค
And then we had biology.
Biology แปลว่าอะไร
It's like plants and the body and stuff like that.
อ๋อ วิทยาศาสตร์พี่น้อง
I can't find any here.
ที่ หาหมดแล้วทาง
I'm not looking properly. Oh yeah, you did pull quite a few out there. I can't find much.
You have Daddy, how much money Jessica have left? Close the door, Daddy.
And then, oh, well, Daddy went. And then we had DT,
What DT mean?
which is a design and technology.
Which one you like?
This
Which would you like? What would you like?
what?
เขาพูดยังไงถ้าถามว่าชอบวิชาไหน
Take the chair upstairs and test it.
Oh, what happened to DT?
อืม
What?
What you like in your school, learning school? Math, English, or what you like?
Oh,
ชอบอันไหน
I don't know. I don't really have a favorite. I like them all, I guess.
You sure?
Yeah, don't really have a favorite, but PE's good. And
PE แปลว่าอันวิชาพละพี่น้อง
yeah, the PE there's pretty good. We've been doing netball.
Netball เหรอ
Yeah, a lot of netball. We've been like,
Netball เขาเล่นยังไง netball ฮะ
oh, you have a ball, and then when you catch the ball, you have to stand still and then pass it to somebody else, and they have to throw it in the hoop.
อ๋อ
It's mostly a girls' sport though.
Like a basketball หรือเปล่า
But you can't like bounce it and run
อืม
in netball. You can only stand with it.
อ๋อหมายถึงว่าวิ่งวิ่งไปแล้วก็ stand แล้วก็ shoot แล้วก็ somebody when they have ball in your hand, you have to stand still ต้องอยู่นิ่งๆ
Yeah.
แล้วก็โยนไป
And you can do lots of passes. Like you can do a bounce pass. Like you can bounce it on the ground and pass it to them instead of throwing it up.
อ๋อโอเค
And there's like positions like goalkeeper and goal defense and goal attack and stuff like that.
อืม
Wing defense, wing attack,
อืม เขามี
center.
เขามีแบดมินตันไหม
Yeah, we do do badminton. That was before December though. We finished that now.
เดี๋ยวนี้ you make good or not? เล่นเป็นปะ
Yeah, yeah, I think I'm pretty good at badminton, I think. Maybe. I can't find any on the side.
ลิงสองตัวลิงแม่กับลิงลูกค้าเหาให้กัน เจสสิก้ามาอันตอนอยู่เมืองไทยเนาะ เขาโรงเรียนอยู่อันป.1ป.อนุบาลอยู่ตอนอยู่เด็กอุดมนะพี่น้อง
I can't
ไปติดเหานะหมู่แม่เจสสิก้ามาอังกฤษก็มีเหาแม่
find any listen. Oh.
มีเหาบัดนี้อัน ก็ต้องมาฆ่าเหาพี่น้องอยู่นี่เนาะ ตอนที่เจสสิก้ามีเหาเนาะตอนมาแรกๆเลยมีเหาเลยพี่น้องหาเหาให้กัน หาเหาให้กันอยู่ว่าซั่นเนาะตอนน้อยๆบัดนี้พ่อเขาอันครูฮู้ว่ามีเหาครูก็เลยมีเขียนจดหมายมาบอกว่าเจสสิก้ามีเหา ให้ไปฆ่าเหา ก็ซื้อยาฆ่าเหาพี่น้องอยู่นี่มียาฆ่าเหาเนาะ เอามาเจสสิก้า you remember you have need what we do clean hair with เป็นแชมพูป่ะเจสสิก้า
Yeah, shampoo. But there's like different. There's like a special shampoo you can get especially for nits.
เออ
And then you can also get like different combs and stuff.
เออวันนี้มันก็สิมีแชมพูพี่น้องแชมพูฆ่าเหาเนาะใส่ไปสองเทื่อ เกลี้ยงออดสอดบ่เหลือเลย แล้วก็มีหวีเสนียดพี่น้องอย่างนี้นะมีหวีเสนียดเนาะ เจสสิก้าติดอยู่สองเทื่อบ่ แล้วก็หายไปบัดนี้ หลังจากมาอยู่ต่อมาก็บ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง
Oh, there's some here. Wow. Okay.
เห็นเลย
How did I miss them?
เอาอันนี้มาลองแขนลูกจะได้ไม่เจ็บแขน เอานี่เอานี่เอานี่
Hmm?
put on your
No, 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 no. It's fine. It's fine.
under your knee.
Oh my God, look, they're all sticking out. It's really annoying.
นั่นแหละ เอาวางตรงแขนแม่ก็ได้
No, it's fine.
ก่อน เออ
<laughs> Oh, that was two. Whoops.
ยังไม่มีผมนะคะ ผมแม่ยิ่งน้อยๆอยู่
Yeah, I think you might want to dye it maybe.
อืม
I can do that if you want. Maybe. Or you can go get it done somewhere. That might be easier.
What is that?
Don't know, go to a shop or something, get it dyed.
นี่เลย
I don't know. Find out how you do it, and then if it's a bit hard, then maybe you can go get it done.
อืม
I want to get my hair cut soon. Maybe.
ร้าน ไหน
I don't know. Should I get my hair cut or not?
You can go cut in Thailand cheap.
How long is it?
ไม่ต้องคัดหรอก กำลังสวย
Mm, maybe. I don't know.
มีเยอะไหมแผลเนี่ยตรงนี้มันเจ็บเจ็บตัวเนี่ย It's very hurt, you have to be careful. Have one one at a time. It's hard.
That is one. That was one.
Why is so hard around here?
I don't know. That was one. Oh my God.
Really?
That's really red.
What date?
The thing on my hand.
I know. <coughs>
You can't really. No, you can. It was purple before, like a bruise, but now it's gone red.
Maybe when you pay PE.
Yeah, maybe.
เอาเร็วๆเร็วๆอุ้ยทำเอทำ 18 minutes. <laughs> You think someone want to watch you that long?
No, I wouldn't.
<laughs> Maybe 2 minutes and finish ฮะ
Mm-hmm. That one's tiny.
อืม
Wait, oh my god.
อยากนอน
Oh no, no, no.
เมื่อวานนี่เจสสิก้าก็ไปออกกำลังกายเนาะเจสสิก้า you go exercise yesterday?
Yeah, I
ไปจิม
ran on the treadmill.
ซื้อที่ออกกำลังกายมาที่บ้านดีกว่า
That was tiring.
แต่ที่บอกว่าที่บ้านเราไม่มีที่ไว้ที่ออกกำลังกาย
House is huge. You can fit one somewhere. Just being silly. There's one.
แต่ที่ not wanna miss.
Yeah.
If you want to buy a exercise machine, what you want to buy? Maybe after we buy the new house.
Mm,
<coughs> เอาไว้ conservatory ได้ไหม พอแล้วบ่
maybe. Oh, about conservatory, maybe.
หน้าร้อนก็ร้อน หน้าหนาวก็หนาว conservatory
Mm-hmm.
แม่จะเปลี่ยนเป็นหลังคาธรรมดา โอ้ยจะมัน กลม
This hard. Oh, I'm doing the other side again.
มาเอาข้างนี้ ข้างนี้ยังไม่ได้หา
Mm.
ผู้ใดมาเบิ่งมาหอดคลิปนี้ก็ขอพูดหลายๆเด้อพี่น้อง หมายถึงว่าเบิ่งมาหอดวินาทีสุดท้าย คลิปนี้ก็ซ้ำแล้วพี่น้องมันโดนละเดี๋ยวมันสิตัดเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามคือสิมาเว้าให้ฟัง มื้อนี้ใจสิกาบก็เป็นเด็กไม่ดีเลยมาถอนหงอกผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
<laughs>